ทำไมเอาล่ะเนี่ย โอ้แหมขึ้นมายิ้มหน้าบานเลย เพลงยังไม่ได้ร้องเลย เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีครับผม เมื่อกี้ เมื่อกี้เราร้องเราร้องเพลงคู่ไปแล้วก็หมดโควต้าเพลงคู่แล้ว แต่เมื่อกี้เป็นเพลงเดี่ยวของผมใช่เพลงเดี่ยวตัวเองเมื่อกี้เป็นเพลงเดี่ยวของผม ทั้งหมด ไปแล้วไปแล้ว ช้าๆเมื่อกี้เขาให้การแสดงไอ้ไอ้นั่นน่ะ การแสดง เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปฟังน้องเฟรมร้องเพลงนิดนึงนะ ไม่ได้เดี๋ยวน้องเฟรมมาร้องให้เยอะเลยแล้วก็ผมติดหนึ่งเพลงอยู่นะเพลงเดี่ยวผมนะฮะ ผมติดเพลงเดี่ยวผมนะฮะโอ้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้อันนี้เก็บไว้ได้นะ อันนี้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนะเดี๋ยวคืนนะ น้องเฟรมน้องเฟรมขึ้นเลยฮะ